สวัสดีครับสวัสดีทุกๆทท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับผู้ใจดี ช่วยอุดหนุนบอนสีนะครับ บอนสีกอใหญ่ๆนั้นทัก สอบถามมาหลายท่านอยู่เหมือนกันนะครับผมวันนี้นะครับก็เลยคัดเลือกกอใหญ่ๆไซส์แม่พันธุ์มาให้หลายกระถางอยู่นะครับค่อยๆดูไปนะครับเพราะว่ามีค่อนข้างที่จะหลากหลายสายพันธุ์อยู่นะครับท่านใดที่ชอบจำนวนต้นหลายๆนะครับผมวันนี้มีบอนสี ที่เป็นบอนสีใบเข้มๆอย่างเช่นบอนสีนาคราชนั้นมาแนะนำอยู่สองกระถางนะครับผมเป็นกอใหญ่ไซส์อลังการ จำนวนต้นหลายๆนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับผมมาเริ่มต้นกันที่ ราคาเบาๆกันก่อนนะครับผมนี่จะเป็น บอนสีชายชนอันนี้กระถางแปดนะครับผมทุกท่านสำหรับท่านใดที่อยากได้ราคาบ่แพงมากนักนะครับผมอันนี้เป็นบอนสีที่เลี้ยงนอกตู้นะครับผมแต่ก่อตามธรรมชาตินะครับสำหรับบอนสีชายชนกระถางนี้นะครับมีความพิเศษตรงที่เขาจะมีหัวค่อนข้างที่จะใหญ่และก็ป้ายแดงดีมากๆเลยนะครับ สำหรับกระถางนี้ถ้ารวมทั้งหน่อด้วยประมาณเจ็ดต้นเลยนะครับผมทุกท่านเพราะว่ากำลังงอกขึ้นอีกสองต้นนะครับผมทุกท่านนี่อันนี้หัวใหญ่มากๆเลยนะครับที่เห็นขาวๆตรงข้างล่างนี้จะเป็นฐานหัวเขาทั้งหมดเลยนะครับผมทุกท่านเนื่องจากเป็นบอนที่งอกขึ้นมาใหม่จากหัวใหญ่นะครับผมนี่ สำหรับกระถางนี้ให้ราคาพิเศษสำหรับท่านใดที่อยากไป แยกไปทำจำนวนนะครับผมอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับเป็นต้นที่กำลังโตนะครับผมและได้จำนวนต้นค่อนข้างที่จะหลายเพราะว่าเป็นบอนมีหัวใหญ่นะครับสำหรับกระถางนี้นะครับ ฟอร์มต่อมานะครับผมมาดูบอนสีหงหยกนะครับ อันนี้เป็นบอนสีหงหยกนะครับเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับผมแต่ว่าอาจจะยังบ่เต็มฟอร์มแต่ว่ากระถางนี้นะครับผมเขาจะมีความพิเศษตรงที่ได้จำนวนต้นค่อนข้างที่จะหลายนะครับแล้วก็ใบค่อนข้างที่จะมันวาวนะครับผมเป็นบอนที่เลี้ยงนอกตู้ได้ดีอีกชนิดหนึ่งนะครับบอนใบแดงที่หลายๆท่านนั้นสะสมนะครับ บอนสีหงหยกกระถางนี้นะครับมี รวมทั้งหน่อด้วยประมาณสิบต้นเลยนะครับผม นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับสำหรับกระถางนี้ได้จำนวนต้นค่อนข้างที่จะหลายนะครับ บอนสีหงหยกกระถางนี้จะขายอยู่ที่หกร้อยรวมส่งนะครับผมท่านใดที่ชอบ บอนใบแดงๆนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็เป็นฟอร์มขนาดกลางๆแต่ว่าได้จำนวนต้นค่อนข้างที่จะหลายนะครับ แล้วมาต่อกันที่ใบชมพูอย่างเช่นบอนสีปีกนารีนะครับผม บอนสีปีกกินรีกระถางนี่นะครับเป็นฟอร์มขนาดกลางๆนะครับมีจำนวนต้นค่อนข้างที่จะหลายนะครับเป็นกอแบบธรรมชาตินะครับบอนสีปีกกินรีกระถางนี้นะครับผมมีอยู่ หกเจ็ด ต้นนะครับผม กระถางนี้จะขายอยู่ที่หกร้อยรวมส่งนะครับผมอันนี้เป็นไซส์ขนาดกลางๆนะครับผมขยับมาไซส์ใหญ่ๆไซส์แม่พันธุ์กันบ้างนะครับผมอย่างเช่นบอนสีทรัพย์เศรษฐีนะครับผม ถ้าท่านใดชอบต้นใหญ่ๆไซส์ใหญ่ไซส์แม่พันธุ์นะครับผมแล้วก็กัดสีค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับบอนสีทรัพย์เศรษฐีนั้นเขาจะมีเอกลักษณ์ตรงเป็นใบลวดลายค่อนข้างที่จะสวยนะครับเห็นไหมครับผมเขาจะมี เม็ดสีแดงนะครับผมในการกัดสีแล้วก็กระดูกใบเขียวนะครับผมนี่ใบแต่ละใบของเขานั้นประมาณเท่าฝ่ามือเลยนะครับสำหรับกระถางนี่ความสูงประมาณห้าสิบเซนได้นะครับผมอันนี้มีอยู่ สี่ห้า ต้นนะครับจะขายอยู่ที่หกร้อยรวมส่งนะครับเนื่องจากเป็นต้นค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมทุกท่านเดี๋ยวให้ดูจำนวนต้นก่อนนะครับ นี่ครับลำต้นของเขาใหญ่มากๆเลยนะครับเทียบกับนิ้วผมดูนะครับผมทุกท่านอันนี้ได้อยู่ที่ สี่ต้นนะครับรวมหน่อนะครับผมอันนี้ฟอร์มเขาค่อนข้างที่จะใหญ่ก็เลย จะขายอยู่ที่หกร้อยรวมส่งนะครับ นี่เอาต้นใหญ่ๆไปประดับอย่างนี้นะครับผมทุกท่านถึงจะสวยนะครับผม มาชมฝั่งนี้กันก่อนนะครับผมที่เป็นจำนวนต้นหลายๆนะครับผม นี่นะครับผมกอค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะครับอันนี้ความสูงประมาณ หกสิบเซนได้นะครับผมทุกท่านและก็ได้จำนวนต้นค่อนข้างที่จะหลายนะครับบอนสีตัวนี้นะครับผมจะเป็นใบค่อนข้างที่จะเข้มและก็มันวาวนะครับผมกระถางนี้จะขายในนามบอนสีนาคราชนะครับผมมีจำนวนต้นค่อนข้างที่จะหลายนะครับสำหรับกระถางนี้ นี่ครับกระถางนี้มีประมาณยี่สิบกว่าต้นเลยนะครับผมทุกท่านกอแน่นมากๆเลยนะครับผม นี่เป็นกอแบบธรรมชาติหัวใหญ่มากๆเลยนะครับ บอนสีนาคราชกระถางนี้เนื่องจากลำต้นเขาหลายแล้วก็เป็นฟอร์มที่ใหญ่นะครับจะขายอยู่ที่แปดร้อยรวมส่งนะครับผมใบดกดีมากๆเลยนะครับผมนี่ดูฟอร์มของเขานะครับ ดูเปรียบเทียบ ใส่กออื่นนะครับผมทุกท่านนี่กอใหญ่มากๆเลยนะครับหรือว่าท่านใดอยากได้กอใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับผมทุกท่าน กอข้างหลังนี่จะใหญ่กว่าอีกนะครับผมอันนี้จะใบค่อนข้างที่จะดกนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมท่านใดที่มีงบหน่อยนะครับอยากได้แบบกอใหญ่ๆแบบธรรมชาตินะครับผมทุกท่านอันนี้ลำต้นเขาจะใหญ่กว่านะครับผมทุกท่าน นี่ใบดกมากๆเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับผมมีจำนวนต้นอยู่ที่ กอนี่ก็ประมาณยี่สิบต้นนะครับผมทุกท่านนี่ ได้กอใหญ่ๆเหมือนกันนะครับกอนี้จะขายอยู่ที่ หนึ่งพัน รวมส่งนะครับผมอันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับผมถ้าชอบ จำนวนต้นเยอะๆนะครับผมเอากระถางแรกแต่ว่าถ้าชอบฟอร์มใหญ่ต้นใหญ่เลยก็เอากระถางที่สองเด้อครับผมทุกท่านอันนี้ สำหรับท่านไหนที่ชอบบอนสีใบแดงๆนะครับผมทุกท่าน อ่ามาต่อกันที่บอนสีหนุมานออกศึกนะครับผมอันนี้ท่านใดที่ชอบบอนสีใบใหญ่นะครับประมาณ สองถึงสาม ฝ่ามือเลยนะครับหนุมานออกศึกกระถางนี้นะครับผมมีจำนวนอยู่ที่ เจ็ดแปด ต้นใหญ่นะครับผมจะขายอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ รวมส่งนะครับ นี่ได้จำนวน เจ็ดแปด ต้นใหญ่เลยนะครับผมทุกท่านมีหน่อแทงขึ้นข้างๆด้วยนะครับ อันนี้หนุมานออกศึกสำหรับท่านใดที่ชอบ บอนสีตระกูลหนุมานตับรามเกียรติ์นะครับ สำหรับบอนสีพระนครนะครับผมอันนี้ลูกค้ารับแล้วนะครับเมื่อกี้นี่ครับผมนี่ สวยมากๆเลยนะครับอันนี้เป็นลูกค้าประจำท่านหนึ่งเพิ่นจองไว้นะครับผมอันนี้ อ่ามีมาเรื่อยๆนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบบอนสีพระนครนะครับเนื่องจากผมจะคัดไส้ใหญ่ๆมาแบบนี้ก็เลยต้องใช้เวลาค่อนข้างที่จะ นานพอสมควรนะครับผมเนาะต้นไหนที่สวยๆเดี๋ยวค่อยคัดมาให้นะครับผมสำหรับ บอนสีบอนป้ายตัวนี้นะครับบอนสีพระนครใบเขาจะกลมดีมากๆเลยนะครับผมอันนี้ให้ชมความสวยงามนะครับผม นี่ อ่ะมาต่อกันที่กระถางนี้กันเลยดีกว่านะครับผมกระถางนี้อ่าเป็นบอนสีไก่นะครับผมเนาะตระกูลไก่อันนี้เป็นบอนสีตระกูลไก่นะครับผมอันนี้บอนสีไก่อมรินทร์นะครับผมบอนสีไก่อมรินทร์นั่นจะมีความพิเศษตรงที่เพิ่นจะกัดสีชมพูค่อนข้างที่จะเข้มแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับสำหรับกอนี้นะครับผมเป็นกอแบบธรรมชาติและก็หัวใหญ่มากๆเลยนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับผมก็จะมีการกัดสี ใบค่อนข้างที่จะบางเลยทีเดียวนะครับผมทุกท่านเห็นไหมครับเป็นสีเข้มมากๆเลยนะครับอันนี้ จะให้ราคาพิเศษสำหรับท่านใดที่ชอบบอนสีต้นใหญ่ๆนะครับผมนี่ขนาดยอดใหม่ของเขางอกขึ้นมานะครับผม งอกขึ้นมาก็เป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับกระถางนี่ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ได้จำนวนต้นค่อนข้างที่จะหลายนะครับ บอนสีตระกูลไก่กระถางนี่นะครับได้อยู่ประมาณสิบกว่าต้นนะครับผมทุกท่านเพราะว่ารวมหน่อด้วยนะครับ นี่ยอดใหม่ของเขางอกขึ้นมาแบบชมพูแจ่มๆแบบนี้นะครับผมเป็นบอนที่มีหัวใหญ่มากๆเลยนะครับสำหรับกระถางนี้ท่านใดมาดู จบคลิปนี้นะครับผมจะให้ราคาพิเศษอยู่ที่แปดร้อยรวมส่งนะครับผมทุกท่านอันนี้สวยมากๆเลยนะครับถ้าเห็นตัวจริงแล้วจะร้องว้าวเลยนะครับผมทุกท่านเพราะว่าเป็นกอชมพูเปล่งประกายไปทั้งกอเลยนะครับผมกอนี้สวยมากๆเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชม และก็ช่วยอุดหนุนนะครับผมเอาเป็นว่าผมจะมีบอนสีสวยๆคัดมาให้ทุกท่านนั้นได้รับไปปลูกไปเลี้ยงต่อนะครับผมทุกท่านวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมและกดไลค์ให้นะครับ